กราบสวัสดีทุกๆท่านนะคะ ดิฉันลัดดาวัลย์ ลุนดาพร วันนี้ก็จะมาขอโอกาสแบ่งปันธรรมในแบบฉบับของตัวเองนะคะ ก็ก็เป็นประสบการณ์นะคะ ก็ ทำอาชีพเป็นแม่ค้าขายเห็ดนะคะทำฟาร์มเห็ด ก็จะเป็นแม่ค้าที่ถูกแซวว่าเอามาขายหรือมาแจก อ่าทำไมถึงขายดีจัง ก็จะ แล้วก็มีการต้อนรับที่แบบว่าคนแม่ค้าพ่อค้าด้วยกันอ่ะต้อนรับดีมากนะคะ ซึ่ง ซึ่งเราจะไปช้ากว่าเขาแล้วก็ไม่มีร่มไม่มีอะไรไป แต่พอไปก็ได้อยู่ในที่ร่มทุกครั้ง เพราะว่ามีร่มที่เขากางรออยู่ค่ะ ก็จะทำอย่างนี้นะคะ อ่าในแบบฉบับของตัวเองก่อนที่จะไปนะคะ ก็จะอธิษฐานส่งบุญเลยค่ะ ก็จะทำแบบนี้นะคะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา พุทธรักษา ธรรมรักษา สังฆรักษา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ อิติสุขโตนะโมพุทธายะนะมัทธจัพพกัสสานิพพานะสุขังนิพพานะปัญชโยโหตุ สาธุ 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 ลูกละดาวันลุนดาพร ขอถวายบุญแด่พ่อ พระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา พ่อพระพุทธเจ้าทุกพระบาททุกพระองค์ พระปัจเจกพระพุทธเจ้า พระอรหันต์เจ้า พระพุทธธรรม พระอริยสงฆ์ สมเด็จพ่อองค์ปฐม พระมหาจักรพรรดิ และขอเบิกอามิสบูชาที่สวยสดงดงามเสมอน้อมถวายแด่พ่อ ขอให้พ่อทรงพระเกษมสำราญ ทรงพระอภิญญาญาณสูงสุดสูงสูง และก็ขอให้ผลบุญนั้นสะท้อนย้อนมาหาลูก ขอให้ลูกเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมได้นิพพานในชาติปัจจุบัน เวรุวันฟาร์มธรรมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุข ขอส่งบุญให้เทพเทวาพรหมทั้งหลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพ สิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สิบสี่แดนบาดาล ผู้คุมกฎของโลก กฎแห่งกรรม กฎแห่งจักรวาล ท้าวมหาราชทั้งสี่ พระแม่โพธิ์ศพ พระแม่คงคา พระแม่ธรณี พระแม่นางกวัก พระแม่ย่านาง ท้าวเวสสุวรรณโน พ่อปู่ชีวก ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับผลบุญนี้ด้วยเถิด และช่วยเปิดทางให้ลูกทำมา ค้าขายเจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ขอส่งบุญให้บิดามารดาปู่ย่าตายายสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าคุณนายคุณบุตรธิดาสัมมาอาชีพ ลูกค้าเวรุวันฟาร์ม และทีมงานบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกๆท่าน ครูบาอาจารย์มีพี่วันวันชิตาเป็นต้น ขอให้ท่านทั้งหลายเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม และขอบุญรวมนี้จากบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าจากพี่วันวันชิตาวันชานนท์และพี่ๆทุกท่านก็จะเอ่ยนามไปทุกๆท่านนะคะ บางคนก็ไม่ได้เอ่ยนามก็จะบอกว่า พี่ๆทุกท่านที่บ้านนิพพานพระพุทธเจ้าขอบุญรวมนี้ช่วยหนูขายของให้ขายดิบขายดีด้วยเถิดเจ้าค่ะ ก็จะพูดแบบนี้ตลอดนะคะทำทุกครั้งแล้วก็ ชีวิตประจำวันก็จะนั่งก่อนนอนนะคะก็จะสวดมนต์ สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธินิดนึงพอเหนื่อยก็นอนสมาธิก็จะทำอย่างนี้เป็นประจำนะคะแล้วรู้สึกว่า อ่าเหมือนพ่อจะคอยช่วยนะคะช่วยเปิดทางให้ เราจะสัมผัสได้ในจิตนะคะเวลาเราไปขายของเนี่ยไม่มีที่ว่าจะไม่หมด ขายดีขายหมดไวมากแต่เราก็ไม่ประมาทนะคะก็จะขอบุญจาก พ่อจาก เทพเทวาพรหมจากบ้านนิพพานทุกๆครั้งเลยค่ะ ก็จะปฏิบัติแบบนี้นะคะ ก็ท่าน ท่านไหนที่อยากลองปฏิบัติในฉบับตัวเองหรือ แบบไหนก็ลองทำดูนะคะเชื่อว่า อ่า มันจะต้องเจริญแน่ๆค่ะถ้าเราปฏิบัติธรรมเหมือนที่พ่อบอกว่าเหตุที่สมปรารถนาควร ควรทำอย่างไร ก็จะมี อริยอริยวัตรห้านะคะ ศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญา ก็ให้ทุกทุกท่านลองทำดูนะคะจะได้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ก็บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติมาก็ขอน้อมส่งให้ พ่อพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดาพ่อพระพุทธเจ้าทุกพระบาททุกพระองค์ และพี่วันวันชิตาวันชานนท์และ สมาชิกบ้านนิพพานพระพุทธเจ้าทุกๆท่านนะคะขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะสวัสดีค่ะ